มาเอามากบัวพี่น้องยังก็จีกันขันมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเ้ยเฮ้ยเ้ยเ้ยเ้ยยเฮ้เฮ้ยเ้ยล้ยเเ้้เย าเอามาโบ่พี่น้องเลยนี่โบ่เป็นกงามๆนึง่งทั้ทงดอกทั้งมาเลยมาเนี่นี่เอามาเชยกงามพี่น้องเลยมนวนๆในกันมาเนี่ยเอามาโบพี่น้องเนาะพี่น้องเลยมีีนาจากัก Cám lắm nữa. Cám lắm nữa. rồi lắm nữa. Cám lắm nữa. nè lắm nữa. Cám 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 น,นี่ทั้งมามันผีน้องเลยที่มบูเอพอนีน้องเลยแซเท่าหยูหนา้าคือก้าเยโอ้ซเหมือนกันมาเยน้ำกรใสงามมัตื้นแทน,นแเพงพ่อเลยพีน้องเลยลึกๆเลยนะงามเลยพีน้องเอ้ดอกหู่า พี่น้องเอ้ยเมื่อไรล่ะใหญ่ยยพี่ยายน้องพี่น้องเลยแซ่บๆนะกานมันเองแซ่บอยู่ไรพี่น้องเลยพอกินอยู่ไรปลาเติบเลยเอาปลาไปเลิกมันเอง ยาตะปีงแล้มีปีอยู่จักแล้วมีตะเกาวนะี่งแวเชียวเชี่ยวเลยแล้วบรรยากาศจะทํางไงตรงหน้า,ามาบ,บัวเทล่าเลยพี่น้องเลยนี่โอ้ยยักษ์กินจิ้งขันมา